มื้อนี้เฮาสิมีเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องส้มจ้าพ่อเพิ่นถือเค้กให้แล้ว อาการจะเป็นจั่งใดบัดนี้
อันนี้ก็ดี เราทำขึ้นมานะครับให้น้องส้มของเจ้ยตัวนี้บ่แม่นของเจ้าของนี่เหรอมือนี่ ของเจ้าของคะแนนฮอด
จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมีเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องส้มจ้า ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิมักกันบ่มื้อนี้ก็ขอคนละ1ไลก์1แชร์แหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นของขวัญให้น้องส้มเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่รู้ดอกจ้าว่าเพิ่นเกิดมื้อใดแต่มื้อที่พ่อน้องส้มเอาน้องเข้ามาก็คือมื้อนี้จ้าวันที่4ตุลาครบรอบ1ปีเนาะจ้ะเนาะ ครบรอบ1ปีวันที่4ตุลาจ้าก็เลย ให้เป็นวันเกิดของเพิ่นจ้ามื้อนี้ เฮาสิเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นให้เบิ่งเพิ่นเห็นว่าสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะกำลังอ่อนอวยอยู่จ้ะ เอ๊ะ ฮะ กำลังอ่อนอวยโอ้ยได้กินเค้กนะสองสาวนี่นะ จ้ามาเบิ่งกันว่าป่านนี้พ่อเพิ่นถือเค้กให้แล้ว อาการจะเป็นจั่งใดบัดนี้ โอ้ยโอ้ยอ้วนนะ
ทีละทีละทีละ Happy birthday ก็ได้ Happy birthday to you ก็ได้
โอ้ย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 
โอ้ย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 ของใครวะของใครวะ
เพิ่นรู้เลยจ้ะ
เสื้อไผ่ใครวะ
ฮู้พร้อมหมดแล้ว
ของเสื้อไผ่ผู้ใดนี่ ผู้ใดล่างยังลูก ของเสื้อไผ่ผู้ใดวะ
ขอก่อนเร็วๆขอก่อน
ขอก่อน นะ
นางตุน ตุน
นี่ยังเอาอยู่ในนี่เอา
ก่อนได้กินละ
นี่ยังอยู่ในนี่ฮะ นี่ยังอยู่ในนี่
เพื่อนที่อาปากให้พร้อมหมดแล้ว มาเร็วๆมาเร็วๆ
นะครับ อันนี้ก็ดี เราทำขึ้นมานะครับให้น้องส้มนะครับผม
ก็เป็นอาหารเพิ่นล่ะจ้ะ
เป็นอาหารของน้องแมวนะครับผมเป็นอาหารของเพิ่นเฮาเฮ็ดขึ้นมานะครับผม
นี่ ทุกอย่างในนี่เป็นอาหารของเพิ่นเบิดเด้อจ้ะอาหารที่เพิ่นเคยกินจ้ะ
อาหารนะครับผม
เบิ่งเพิ่นเห็นเบิ่งโอ้โอ้อัวแล้ว
ผู้ใดสิเป่า
เป่าเค้กเป่าเค้กแล้วเร็ว
ผู้ใดสิรับผู้ใดสิรับเค้กวะ
ใส่เอามาเบิ่งดูเค้ก
ผู้ใดจะรับเค้กนะครับผมเค้กเพิ่น
หวาน เค้กของเฮาจ้ะ มีขนมผมจ้ะน้อยหนึ่งใส่หน่อยหนึงเนาะจ้ะเนาะเฮาบ่ให้น้องกินหลายโดนๆให้กินเที่ยหนึงจ้ะ
ของไผของไผผู้ใดจะรับวะผู้ใดจะรับวะ
โอ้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 
โอ้ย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  อันนี้ของเย่ตัวนี้บ่แม่นของเจ้าของนี่เหรอมือนี่ ของเจ้าของคะแนนฮอดมือเกิดอยู่
มันจะของปีหน้า
มามาลูกมา มามามา
เอาเถอะพ่อเอาเถอะลาหิวแล้วโอ้
ของไผของไผของไผวะ
โอ้ยเจ้าของวันเกิดมานี่นะ
ได้เค้กไงแต่เว้ย
เพิ่นน่ะเจ้าของวันเกิดกินไก่อย่างเดียวเด้ <laughs> ปลาเพิ่นบ่กิน
โอ้หมูตุ๋นก็สลัดแต่ลูก <laughs> กินตอนน้อยๆนึงนั่น
กินขนมเบิด ขนมกินเบิดแล้ว สิมีอาหารรสไก่แล้วก็รสปลาจ้าให้เพิ่น
น้องส่งที่บ่มากินปลา
น้องส้มมันสิกินแต่ไก่ โอ้ยแซ่บเด้วันเกิดไผน้อนี่น้อน้องตุนไว้พรวันเกิดให้ยายส้มแหน่เร็วๆลูก มื้อนี้ก็ขอ ฝากให้กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นของขวัญให้น้องส้มเนาะจ้ะเนาะ โอ้หมูตุน <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ้ย
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นของขวัญวันเกิดให้อีดามื้อนี้ นะครับผม
แซ่บหลายเด้แซ่บหลายเด้ เพิ่นสิบ่เคยกินปลา
บ่กินปลาน้องสมบ่กินปลาน้องสมกินแต่ไก่
เด้ซิวอยู่หน่อยนึง บ่ปานใด
คือบ่ลูกบ่เอา
นั่นเห็นบ่
บ่ถนัด
น้องตุนได้กินเบิด <laughs> อ้วนน่ะพุ่นน่ะคำเขาเพิ่นน่ะ
กินเบิดกินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินคำใหญ่แท้
อันนี้เราก็ให้ตอนเวลาอาหารเพิ่นพอดีแล้วจ้า ครบ1 ขวบแล้ว
น้องหมูตุนอีกโดน ครับผมบัดนี้ มื้อนี้นะครับก็สิ้นสุดภารกิจแล้วนะครับจัดให้น้องสมแล้วนะครับเต็มๆเลยนะครับภายในเบิดอยู่ นะครับวันนี้ก็ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นของขวัญให้น้องสมนำเด้อนะครับมื้อนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ฝากร้านค้าน้อยๆของน้องสมไว้นำนะครับผม นี่แหละครับความสุขเล็กๆหน่อยๆของครอบครัวเฮานะครับผม ไม่มีลืมนะครับมื้อใดก็เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า อิ่มแล้ววันนี้
มันเกิดไปว่ามันเกิดไปว่า
ได้หยังมาเป็นของขวัญให้ลูกสาวเนาะนี่เนาะ ไปซื้อหยังเนาะ